เพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ All New Accord อยู่นะครับเคยสังเกตไหมครับว่าบริเวณคอนโซลหน้าขวาครับปุ่ม 2 ปุ่มนี้หายไปครับปุ่มรูปลำโพงปุ่มลื่นไถลนะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยขับรถก่อนหน้านี้พี่ต้องการเปิดหรือปิดฟังก์ชันใน 2 ตัวเนี้ยจะต้องทำยังไงนะครับมันไม่มีปุ่มกดให้พี่ใช้งาน วันนี้ผมมีรายละเอียดและคำแนะนำนะครับวิธีการใช้งานฟังก์ชัน 2 ตัวนี้นะครับใน All New Accord ตัวใหม่ว่ามันไปแอบอยู่ตรงไหนนะครับและใช้งานยังไงติดตามได้ในคลิปครับทุกคนผม
สวัสดี
M HONDA นะครับกับช่อง M HONDA และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราพูดถึงนะครับหลายๆท่านที่ใช้ All New Accord อยู่นะครับสอบถามเข้ามานะครับว่าไอ้เจ้าปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับมันหายไปไหนนะครับเพราะพี่ดูในคอนโซลหน้าขวาด้านล่างไม่มีนะครับแล้วพี่จะใช้งานหรือปรับตั้งค่ามันจะเปิดหรือปิดระบบเนี่ยต้องไปปิดตรงไหนนะครับอันนี้ผมก็เลยมาแนะนำให้นะครับว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับมันมีครับให้เราเป็นปุ่มกดเปิดปิดที่คอนโซลหน้าขวาเลยแต่ Accord ไม่มีนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับรูปแรกจะเป็นรูปลำโพงแบบนี้นะครับ HONDA เขาเรียกว่า AVAS นะครับระบบแจ้งเตือนคนเดินถนนนะครับเมื่อเราอยู่ในโหมดไฟฟ้านะครับขณะวิ่งความเร็วต่ำมันจะมีเสียงมอเตอร์นะครับเสียงลำโพงเนี่ยแจ้งเตือนคนเดินถนนนั่นเองครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของคนเดินถนนนะครับโหมดไฟฟ้ามันเงียบนะครับเราก็สามารถกดปุ่มนี้ปิดระบบนี้ได้นะครับปุ่มทำมาเพื่อให้เราปิดนั่นเองครับแต่บางคนไม่อยากจะใช้นะครับนะครับปุ่มที่2นะครับเป็นปุ่มรูปรถลื่นไถลนะครับก็ตามรูปเลยครับเป็นระบบควบคุมการลื่นไถลนั่นเองครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับระบบจะทำงานให้อัตโนมัติทุกครั้งแต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่อยากจะใช้เช่นรถติดลมติดทรายนะครับผมก็กดปุ่มนี้นะครับให้มันยกเลิก off นะครับมันก็จะไม่ทำงานนะครับเราก็จะมีกำลังแรงบิดนะครับสมมุติรถติดทรายติดโคลนนะครับรถมันจะตะกุยขึ้นมานะครับเพื่อได้มีแรงบิดนะครับผมรถมันจะได้ขึ้นจากหล่มจากทรายนั่นเองนะครับแต่ในกรณีที่รถเราใช้งานปกติแนะนำว่าไม่ต้องไปกดผิดนะครับผมเปิดเอาไว้เพราะมันจะช่วยควบคุมการทรงตัวและเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองครับแต่ในเจ้า All New Accord นะครับเขาได้ปรับมาอยู่ที่หน้าจอเรือนไมล์แล้วนะครับผมฉะนั้นเวลาเราจะเปิดหรือปิดหรือตั้งค่าต้องมาตั้งค่าที่หน้าจอเรือนไมล์ครับโดยใช้ปุ่มกดตรงพวงมาลัยนั่นเองนะครับอ้าวผมทำวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับรายละเอียดว่าวิธีการค่า
เรามาดูนะครับวิธีการเปิดและปิดระบบ VSA ใน All New Accord ตัวใหม่นะครับรวมถึงนะครับระบบแจ้งเตือนคนเดินถนนนะครับหลายๆคนบอกมันไม่มีปุ่มนะครับให้เราปิดหรือเลือกเปิดระบบนะครับรุ่นนี้นะครับนะครับอันดับแรกนะครับสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ให้หน้าจอเรือนไมล์ติดขึ้นมานะครับผมรุ่นนี้นะครับฟังก์ชันการเปิดปิดจะอยู่ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับโดยใช้ปุ่มตรงนี้นะครับหมุนปุ่มกลมๆได้เลยครับแล้วสังเกตที่หน้าจอเรือนไมล์ นะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับผมนะครับหมุนไปอีกครับหมุนไปอีกครับนะครับ นะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ จนเจอเนี่ยครับคำว่า acoustic นะครับ alerting VSA mode นะครับสังเกตว่ามันจะมีรูปนะครับเสียงแจ้งเตือนคนเดินถนนนะครับรูปลำโพงตัวนี้นะกับรูปลื่นไถล VSA นะครับเห็นไหมฮะกดปุ่มกลมๆได้เลยครับ1ครั้งนะครับสังเกตว่าเข้ามาหน้าจอนี้นะครับมันจะให้เราเลือกนะครับว่า จะทำการปิดระบบแจ้งเตือนคนเดินถนนหรือเปล่านะครับหรือนะครับจะทำการปิดระบบนะครับ VSA นะครับเห็นไหมฮะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยครับถ้าสมมติว่าต้องการปิดระบบแจ้งเตือนคนเดินถนนก็กดตรงปุ่ม1ครั้งนะครับก็ตอนนี้ปิดแล้วนะครับนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการปิดระบบ VSA นะครับก็กดด้านล่าง1ครั้งนะครับอันนี้ VSA off แล้วเห็นไหมฮะมันจะมาอยู่ซ่อนอยู่ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับถ้าต้องการเปิดก็ติ๊กถูกครับอันนี้คือเปิดแล้วนะครับ traction control นะครับอันนี้ถ้าต้องการเปิด ระบบแจ้งเตือนคนเดินถนนก็กดติ๊กไปครับอันนี้ก็เปิดแล้วนะครับง่ายๆนะครับเสร็จแล้วก็หมุนปุ่มเลื่อนไว้ด้านบนแล้วก็กดย้อนกลับนะครับรุ่นนี้มีนะครับหลายๆคนบอกว่าไม่มีนะครับแต่ว่ามันไม่มีปุ่มให้เราเลือกกดตรงนี้นะครับแต่มาเซตค่าตรงที่หน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับง่ายๆนะครับเสร็จแล้วก็เราต้องการออกไปหน้าจอหลักนะครับก็ได้เลยครับกดปุ่มกลมๆเสร็จเรียบร้อยครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆไม่ยากใช่ไหมไปทำตามกันได้เลยครับมันยกเลิกไม่มีปุ่มนะครับแต่ว่าก็ยังมีให้เราตั้งค่าได้ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับโดยเราสามารถกดตรงที่พวงมาลัยของเราได้เลยตามที่ผมแนะนำไปในคลิปนะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ